สวัสดีครับก็วันนี้ผมก็จะมาเล่น ในส่วนของโซนฟรีสไตล์นะฮะ แต่ก่อนอื่น ขอลองชวนเพื่อนที่ในแชทก่อน อืม ไม่มานะฮะ โอเคงั้นเราไปเล่นโซนกันเลย โอเคไปเล่นกันเลย โอเคก็มาถึงแล้วนะ เราก็จะไปเอาสกากับ ลองควงนะฮะ ไม่ใช่สองควงแต่ก็เล่นได้นะ โอเคฮะ แล้วก็เอา ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บอ้าวลืม อ๋อเป็นขอสอง โอเคฮะแค่นี้เราก็จะไปเล่นได้เลย โอเคเราเล่นกันเลย แต่ว่า คนล่ะ อ้าวเจอละ แล้วก็กาดยิง ไปหนึ่งตัวนะ โอเคฮะ เมื่อเขายิงหัวแล้วใช่ไหม แล้วก็แบนเขาเลยฮะ เพื่อความดี และ ให้ จี เอ็ม รู้ว่าเขาเขายิงหัวเรานะ ต้องแบบนี้ฮะ นี่ครับ เอ ดับเบิลยู เข้าชาร์จ บอกเลยว่า epic มาก โอเคฮะ มันใช้ skill ของโคโน่อย่างชอบเลยครับ จะเอาอะ หัวทุกคนรู้นะครับรู้ผมรู้ ตาย ตาย จบแล้ว จะเอา คือเดี๋ยวผมเอาไปเอา สองของมาใน เอ ดับเบิลยู ก่อน ถ้าเดี๋ยวผมสับ เอ ดับเบิลยู ดีกว่า ถ้าจำเป็นนะ เดี๋ยวผมเอาสองควงกัน อยู่ไหนสองควงนี่สองควง เดี๋ยวเข้าไป เอ๊ะ ผมต่อยดีวะ ไม่ดีอะเอา นี่แหละ โอเคนะเข้ามาก็เดี๋ยวคนก็ยิงไปนะ ดีเยี่ยม แอปโซนฟรีสไตล์นี่ไงเจอฮะ ถ้าสนใจแล้วผม
มีนี่หว่า
เป็นเพื่อน ก็สามารถแอดไลน์นะ ไม่ตาย เราเจอคนนะแล้วก็ยิงไปนะ ยิงไปนะ ยิงนะอย่าปล่อยมันนะ เวลา เวลามัน ใช้ที่ ฉีดใช้ที่ฉีดยาก็อย่ามาอย่า ทิ้งมันไว้นะต้องยิงมันแบบนี้เลย มันอยู่ไหนไม่รู้เอาก็ตามหา ตามหานี่ ตามหาโอ้ตาย ตูดเลย ตายตาย ตาย ตายไปแล้วไอ้หนุ่ม เกมไม่ควรอยู่โลกนี้ไอ้หน้าตูด โอ้จะตายจะตายแล้วโอ้ตายไม่ทัน โอเคฮะเมื่อเราเก็บแล้วก็ไป ถล่มต่อเลยฮะถ้ามีตัวซับก็ยิงไปนะ ยิงไปนะ ตายครับ ไม่ตายก็โปแล้วครับ หัวหนึ่งครับ หัวสองครับ ข้างหลังฮะ ภาพนี้ฮะหัวสามครับ ทางโน้น หัวสี่ครับ ตาย โถ่เอ้ย ไม่น่าไปอยู่ข้างหน้าเลย เดี๋ยว หัวหนึ่ง หัวไล่ฮะไม่ใช่หัว ขนาดนั้น อันนั้นก็เกินไป เออผมยังไม่ได้เอาให้บอลเลยว่ะ ตอนนี้หัวหนึ่ง หัวหนึ่ง หัวนะคะไม่ใช่หัวอะไร ผมบอกเลยว่าเกมนี้นะคะถ้าทุกคนคิดว่าเกมนี้ มันสมควรต้องยิงหัวอย่างเดียว คุณคิดผิด ครับ เกมเนี่ยมันเป็นเกมเอาชีวิตรอดไม่ได้มีการตั้งกฎซะหน่อย ว่ายิงหัวอย่างเดียว ไม่ควรอัดตัว เออที่ทำไปห้องมันเหนื่อยนะครับเขากระโดด นี่นะ ถ้าเกมไม่ยิงหัวจริงเนาะ คงไม่มีใครยิงหัวนะครับว่า เนี่ยตาย มันก็โดนหัวนะ ผมไม่ได้ลากหัวมันก็โดนหัว เพราะความ ความ ไกลของมัน ใครวะ เอ้า ไอ้วอลหายไปไหนวะเนี่ย ไอ้วอลหาย อ๋อตั้งไปแล้ว มาไล่ฮะ โอเคฮะตอนนะเกมนี้ชีวิตรอด ไม่ใช่หัวอย่างเดียว ขอเอาชีวิตรอดนะฮะ ทุกคนอย่าคิดว่าเกมนี้มันให้ยิงหัว ทุกคนคิดใหม่ จงคิดใหม่นะ จงอยู่ความคิดว่าเกมนี้มันให้ยิงหัว แต่คุณคิดใหม่อะเกมนี้มันเป็นเกมเอาชีวิตรอด ไม่ได้ให้ยิงหัวสักนิดเดียว คุณแค่ พยายามเป็นที่หนึ่งมาได้ ถ้า อ่ะ ถ้าทุกคนสงสัยว่า ก็เกมนี้ หลายคนก็ยิงหัว ผมก็อยากยิงหัวตาม ผมจะได้เทพเทพมั่ง แต่ ความจริงนะ ยิงหัว มันอาจจะเป็นบุญบาปของคุณได้ เพราะเกมเนี้ยมันเอาชีวิตรอด มันแค่ให้ยิง มันไม่ได้ให้ยิงอย่างเดียวซะหน่อย แต่สิ่งที่คุณทำไปอะ สิ่งที่คุณยิงหัวไปอะ และมันอาจจะย่อยเป็นบุญบาปของคุณก็ได้นะ โอเคฮะ เอาให้ความรู้มากพอละ มา มาเล่นกันต่อเลย เดี๋ยวผมหาศัตรูก่อนนะ เออ มันอยู่ไหนกันวะเนี่ย แตกหนึ่งฮะ เข้าไปในโรงงานตัวหนึ่ง ใช่ไหม ไม่ใช่ แต่ ผมผมว่าละ เมื่อกี้หัวไหล่นะฮะ อย่า อย่า อย่าโทษผมเลย แต่ โอเคฮะ ก็ พอประมาณนี้ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง อืมก็ประมาณนี้นะ ก็ คงจะได้แค่นี้แหละว่า ก็นะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดติดตามกดกริ่งด้วยนะ วันนี้ละ วันนี้ไปกัน บ๊ายบาย